ค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะ EP นี้นะมินจะพามาพบกับคนที่มีงบน้อยนะคะ ไม่ถึงเลข 4 เนาะมินจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Corolla Altis นะปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ประมาณ 200,000 นะ ใครกำลังตามหานะ แวะมาได้เลยนะคะ รถตัวนี้นะคะถ้าใครมองในการผ่อนนะคะพี่ผ่อนเพียงแค่ 6,000 เท่านั้นนะคะ ภายในเดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นระบบนะคะ central lock นะ แล้วมีกระจกล็อกไฟฟ้าด้วยนะคะพี่แอร์นะคะ เป็นแบบออโต้นะพี่พวงมาลัยนะ เป็นแบบ 3 ก้านนะคะ แบบ power นะคะ เป็น multifunction ค่ะพี่พร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นตัวเลขแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะพี่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ ใครกำลังตามหาอย่างที่มินบอกเลยนะคะ งบน้อยๆนะคะ ใช้งานนะ อยากให้มาลองคันนี้นะคะ คอนโซลค่ะพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะ ตัวเครื่องยนต์ 1.6 นะคะพี่ คอนโซลเขาเป็นสีดำค่ะ ตัดสีเบจนะคะพี่ นี่เลยแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะพี่ นี่พร้อมกับหน้าจอนะ แท้จากโรงงานเลยค่ะพี่ เกียร์นะคะพี่สำหรับเจ้าตัวนี้เขาให้เป็นเกียร์ออโต้มานะ ตกแต่งแบบสีแบบ two-tone เลยนะคะ เบรกเป็นเบรกสายค่ะพี่เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังรอบคันนะคะ ใช้งานโอ้โหยังสวยนะคะ แบบ luxury เลยนะคะพี่ถ้าเกิดพี่แวะมานะ แวะมาชมรถได้ คันนี้สวยจริงๆ มินกล้าการันตีว่าสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนหลังคาของเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นหลังคาเดิมค่ะพี่เสาสัญญาณนะคะเขาฝังไปในกระจกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวไร้ฝ้านะพี่ติดตั้งจากโรงงานนะคะ เดิมเลยของตัวโตโยต้านะคะ มีมอกนะคะ มีรหัสโค้ดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ด้านหลังกันบ้างค่ะไฟนะคะพี่เป็นไฟแบบนะคะพี่ให้มาเป็นสีขาวแดงนะ two-tone เลยค่อนข้างสวยนะคะพี่พร้อมโลโก้นะ ยี่ห้อนะคะโตโยต้าเป็นสีโครเมียม และรุ่นของมันนะคะ เป็นโคโรล่านะคะ Altis 1.6G นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมินพาไปดูด้านในนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะ ว่ามีอะไรกว้างขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ที่ห้องสัมภาระนะคะ นี่เลยนะคะพี่ ค่อนข้างกว้างขวางมากๆนะคะ พี่ใส่ถุงก๊อฟได้เรียบร้อยนะ พี่ใส่ถุงก๊อฟนะ หรือพี่จะวางกระเป๋าใบใหญ่ๆสัก 2-3 ใบนะ ได้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ พี่สำหรับนะเม็ดสีเม็ดอาร์คนะคะน็อตนะคะ เป็นตัวเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะพี่สำหรับยางนะคะ เป็นเดิมนะ พร้อมมีหมุดนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ หมุดสำหรับการใช้งานนะที่เขาปักมานะคะ ค่อนข้างเรียบร้อยดีมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวมินพาไปดูนะว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะ มาต่อกันที่ด้านล่างนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะเขาให้ยางอะไหล่มาด้วยนะคะ ใหม่ๆนะคะ คุณพี่สำหรับรถนะ ส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินมาเนาะแต่สำหรับตัวนี้นะพี่มีอุปกรณ์นะคะสำหรับการใช้งานนะคะ ชุด เปลี่ยนยางนะคะ ให้กับพี่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะสำหรับยางนะคะของเจ้า Corolla Altis นะปี 2017 นะเขาให้หน้ายางมาที่ 205/55 R16 นะคะพี่สีนะคะล้อแม็กเป็นสี two-tone นะพี่ตัดมาแล้วค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ ส่วนกระจกนะคะ กระจกข้างให้สีเดียวนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยค่ะพี่พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ด้านกระจกเลยนะคะ กุญแจนะสำหรับตัวนี้นะ มือจับเป็นแบบกุญแจอยู่ที่มือนะ พี่แค่เพียงกดตรงนี้นะ มันก็จะมีเสียงดังขึ้นมานะคะ เปิดหรือล็อกนะคะ โดยแค่มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะพี่ ถัดมาค่ะสำหรับห้องเครื่องของเจ้า Corolla Altis นะปี 2017 เขาวางห้องเครื่องมาค่อนข้างดีนะคะ ตัวเครื่องนะคะให้มาแบบดูโอนะคะ VVTi นะคะสำหรับ Toyota เครื่องยนต์ 1.6 นะคะพี่ห้องเครื่องเขาวางมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คานนะคะ หรือว่าเม็ดสีกันบ้างว่าสำหรับเจ้าตัวนี้สวยขนาดไหนนะคะ ไปชมเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะสำหรับเจ้าห้องเครื่องตัวนี้นะคะ ดูจากเม็ดสีนะคะพี่ลูกน็อตนะ แล้วก็ตัวนี้นะเขาแบบทำมาจากโรงงานเลยนะคะพี่คานนะคะเป็นคานเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับใช้งานนะ เจ้าตัวนี้อาจจะแบบไม่ได้เรียบร้อยอะไรมากนะคะ แต่เราเช็คได้ว่ามันค่อนข้างใช้งานมาในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่ค่ะมีฉนวนกันความร้อนให้ด้วยนะคะสำหรับด้านบนนะคะพี่ตัวนี้นะเวลาพี่ขับขี่ไปนานๆนะ เครื่องมันร้อนนะ ตัวนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคนงบน้อยนะ ใครอยากได้นะ แวะเข้ามาสอบถามมินได้นะคะสำหรับเจ้า Corolla Altis ปี 2017 นะคะ เลขไมล์นะคะ เพียงแค่ 200,000 เท่านั้นนะคะ ราคา 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะคุณพี่ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,100 บาทนะคะ สามารถเช็คเครดิตเบื้องต้นนะคะ เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะ หรือใครอยากได้รถรุ่นนี้นะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ อยู่จังหวัดไหนนะ ยินดีให้บริการหมดนะคะ สามารถทักแชทมานะสำหรับวันนี้นะ มินลาไปก่อนนะคะ ใครสนใจโทรหามินได้นะคะ ที่ 0625866604 ค่ะ